ไอ้เพื่อนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
กระตุกมันกระตุกไม่อะไรเลย
เฮ้ยหาหาที่เดิมเจอวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหวนคืนสู่วานอน หาเจอหรือเปล่าหาเจอหรือเปล่า
มันบั๊กไหมวะแน่มันไม่เห็นใครเลยในแมป
ไม่ได้บั๊กนี่แบบเห็นแบบแจ่มแจ้งแบบเห็นทะลุโป่งอ่ะตรงนี้คือแบบเห็นทุกทุกที่อ่ะ
คือฟ้าแสดงมืดหรือเปล่า
เมื่อเดียวเมื่อเดียว
เดี๋ยวนะขอขอหวนคืนสู่วันหน่อยก็
เอ้ยไหนไหนไหนดูสิดูสิอ่าเจอหรือเปล่าไอ้ตรงนี้คือแบบมันไม่เนียนเลยนะเว้ยเจอไว้เจอไว้ หาเจอหรือเปล่าคุณเติร์นเอ้ยคุณเอาตัวเข้าไปในต้นไม้ทำไมอ่ะ จะเงียบทำไมวะ
มาดูว่ามันบั๊กหรือเปล่า
ใช้สมาธิอยู่เหรอ ใช้สมาธิอยู่เหรอ
ไม่กำลังกำลังดูอยู่ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าไง
ไม่ได้บั๊ก ไม่มีหรอกบั๊กอ่ะไม่ได้ทำด้วยแบบคือแบบแบบจะว่าไงเดียก็คือแบบ ถ้าถ้ามาตรงนี้ก็คือเจอเลยอ่ะอะแต่ไม่บอกนะมาตรงไหน
อ่าอ่าตอนนี้ใกล้ไหมเพื่อน ใกล้ไหม
เออไม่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 ใกล้เลยตอนเนี้ยไอ้เข้าใจป่ะไกลแค่ไหนก็คือใกล้ไกลแค่ไหนก็คือใกล้ ไอ้ตัวเดินทั่วนะเดินทั่วนะเพื่อน
หวนคืนสู่วัน
เอ้ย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 เจอไว้เจอไว้เจอไว้ เจอหรือเปล่าเจอไว้เจอไว้ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าคุณเห็นผมหรือเปล่าคุณตุน
เซนฮัลโหล ไม่เห็นอะ
เอ้ยตุนไปไหนแล้ววะ เอ้ยอยู่ที่เดิมมันจะหาเจอเปล่าถามแค่นี้เลยคุณตุนถ้าถ้าคุณหาแบบที่เดิมอ่ะคุณหาผมไม่เจอหรอกคุณต้องดูให้ทั่ว
อันนี้ใกล้ไหมเพื่อน
ไกลแค่ไหนก็คือใกล้ ใกล้แค่ไหนก็คือไกล เออตอนนี้คือแบบใกล้ใกล้มากใกล้ใกล้มากมากใกล้มาก ใกล้มาก หาเจอไว้หรอหาเจอไว้ เสียวกันนะเนี่ย
อันนี้ใกล้ปะ
ไกลไกล
อ๋อมันน่าใช่ Infinity ว่ะมันน่าจะเป็นอีก ที่หนึ่งอะ
หาเจอไว้ตื่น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 
อ่าเดี๋ยวเธอว้าไปว้ามานะ
เจอหรือเปล่า วันวันนี้ก็หาไม่เจอหรอก วันนี้คุณก็หาผมไม่เจอหรอก คุณหาเจอปะเนี่ยคุณตุล
มันบั๊กไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้บั๊กจริงๆ
คือแบบ อันนี้ใกล้ไหมเพื่อน
ตอนนี้คือเราไม่เห็นตัวตุนไงเราบอกไม่ได้เว้ยเพื่อน
เออเซน เราอยู่บนเราอยู่บน Infinity อ่ะ
ฮะ
เราอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ข้างบนซิตี้แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่บนไทเอา
โอ้โห ไทยเอาเลยเหรอ
เอ๊ะ อะไรแวบๆมัน
<laughs>
อะไรวะแป๊บ
อ้าวเจอแล้วเหรอ
เมื่อกี้อะไรวะแป๊บเห็นแล้วแบบ
โอ้ยกว่าจะเจอ
ว่า
กว่าจะเจอ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะเซนมันแปลกๆนะ
เอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยเพื่อนเก่งมากเก่งมากโอ้สุดยอด
เดี๋ยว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 